เมล็ดพันธุ์จากต้นพระศรีมหาโพธิ์เมืองพุทธคยาสาธารณรัฐอินเดีย ได้เจริญเติบโตงอกงาม ด้วยศรัทธาของพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลและพุทธบริษัทไทย เพื่อน้อมเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานนามอันเป็นมิ่งมงคลว่า พระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์ มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ พร้อมพระราชทานพื้นที่ปลูก ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก
พระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่ พระองค์มีพระเมตตาคุณรับต้นพระศรีมหาโพธิ์ และเป็นที่ยังความ ปลื้มปิติ ของมหาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คณะพระธรรมทูตที่อยู่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ในประวัติศาสตร์ยังไม่เคยมี ที่ทรงพระราชทานนาม และก็ทรง พระราชทานพื้นที่ ให้ทรงปลูกณที่พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต
นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ได้รับพระราชทานนามจากพระมหากษัตริย์ไทย และทรงโปรดเกล้าพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศ และพระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
วาระที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบสอง พรรษา ได้ปลูกต้นไม้มิ่งขวัญมิ่งมงคลทั่วประเทศ ความปรากฏในครั้งนี้ ก็เสมือนหนึ่งทั่วทุกจังหวัดเนี่ยได้รับพระบารมีพระพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพคือ ที่เป็นอานุภาพในจากพระรัตนตรัยเราจะได้มีที่พึ่งพระรัตนตรัยคือที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ทรงพระราชทานให้ปลูกทุกจังหวัดทั่วประเทศ เป็นเสมือนการวางรากธรรมให้พสกนิกรชาวไทยมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกในจิตใจ ด้วยเป็นมรดกธรรมจากพระราชาผู้ทรงธรรม